สระน้ำขนาดใหญ่พื้นที่ออกกำลังกายลานทางเดินและห้องน้ำ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงสระน้ำสาธารณะเพื่อชุมชนและท่องเที่ยวเชิงสุขภาพตำบลนบปิงอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ภาพมุมสูงปรากฏให้เห็นที่ตั้งถูกล้อมรอบด้วยสวนยางพารา นี่เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการตามแผนการใช้งบพัฒนาจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถูกจัดสรรให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาเป็นผู้ดำเนินการด้วยงบประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ปัจจุบันโครงการนี้อบต.นบปิงยังไม่เซ็นรับมอบด้วยเหตุผลว่าห้องน้ำชำรุดและระบบไฟโซลาร์เซลล์บางส่วนดับ ทีมข่าวสำรวจภายในอาคารห้องน้ำพบเก้าอี้พักสำหรับเด็กตัวนี้เมื่อเทียบกับเอกสารโครงการพบว่าเป็นหนึ่งในรายการจัดซื้อจัดจ้างงานสุขภัณฑ์ราคาจัดซื้ออยู่ที่ตัวละ แปดพัน บาทรวมค่าติดตั้งอีก สองร้อย บาท ก่อนหน้านี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้พร้อมตั้งข้อสังเกตหลายรายการเช่นม้านั่งริมสระราคาตัวละ สองหมื่นห้าพันหกสิบสาม บาท ทีมข่าวสำรวจรอบพื้นที่พบมีทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดราคารวมราว ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาท และโคมไฟโซลาร์เซลล์สูง หก เมตร เจ็ดสิบเจ็ด ต้นราคาต้นละ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งหมดกว่า สองล้านสี่แสน บาท จากจุดสังเกตที่เกิดขึ้น The Exit ตรวจสอบข้อมูลงบพัฒนาจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบจากงบประมาณรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทถูกแบ่งเพื่อการพัฒนาทั้งหมด หก ด้าน สิบสาม โครงการตามศักยภาพจังหวัด งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ถูกใช้ไปกับโครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว โครงการปรับปรุงสระน้ำสาธารณะนบปิงเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณสูงที่สุด ขณะนี้มีสี่โครงการอยู่ระหว่างการตรวจสอบของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เราอาจจะหาหน่วยงานกลางมาตีราคา ที่คุณเขียนแบบมาคุณกำหนดราคามานะครับ ราคาอย่างนั้นไหมและที่มีการประมูลเนี่ยมีการฮั้วกันหรือเปล่า มีการส่อเงื่อนไขเกี่ยวเรื่องเอื้อประโยชน์ให้แก่รายใดรายหนึ่งไหม อันนี้เราต้องสอบทุกมิติเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องเพิ่งเกิดเราลงเพิ่งลงไปตรวจสอบจะไปกล่าวว่าแพงไม่แพงเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมก่อนนะครับแต่คำร้องเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องมุ่งไปในประเด็นนั้นครับ
งบพัฒนาจังหวัดพังงาปีเดียวกันมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงารับผิดชอบทั้งหมด สี่ โครงการงบประมาณรวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทหรือกว่าร้อยละ แปดสิบสี่ ของงบพัฒนาจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ TheEXIT ยังพบข้อมูลสถิติโครงการก่อสร้างของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงา ที่ได้รับการจัดสรรจากกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการ เมื่อตรวจสอบรายชื่อผู้รับเหมาที่ได้โครงการจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ราย บริษัทที่ได้ทำสัญญาคู่กับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือห้างหุ้นส่วนจำกัดไซงามวัสดุภัณฑ์ หกสิบสอง โครงการ และได้โครงการมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบหก โครงการ รวมเงินกว่า สองร้อยสาม ล้านบาท ทั้งหมดได้รับการยืนยันจากรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองว่าเป็นไปตามระเบียบ
ในระเบียบก็หลอกว่าต้องดูที่ราคากลาง ถ้าราคาที่ยื่นประมูลไม่เกินราคากลางนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม ในเมื่อเขายื่นราคาแล้วต่ำกว่าราคากลางแล้วเนี่ย ก็ไม่มีเหตุที่จะไปยกเลิกเขานะครับ แล้วเราก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่าเขาไป ไปคุยกันตรงไหน ไป ไปฮั้วกันตรงไหน เราไม่มีหลักฐาน แต่ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ยเราสามารถยกเลิกการประกวดราคานั้นได้ แล้วก็ฟ้องกับผู้ดำเนินการฮั้วประมูลได้เลย
โครงการทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการใช้งบพัฒนาจังหวัดพังงาช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในวาระของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ที่ปัจจุบันย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งอนุญาตให้ลาออกจากราชการ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน